สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบอัปเดตข่าวสารในวงการบันเทิงจีนแล้วก็ดูซีรีส์เป็นเพื่อนกันอยู่ทุกวันทุกวันนะคะสำหรับใน episode นี้นะคะ เรามาเชียร์เฉินตูหลิงกันดีกว่านะคะ ตอนนี้เฉินตูหลิงเองก็โด่งดังขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะคะ แล้วก็ยิ่งเป็นที่พูดถึงมากขึ้นเรื่อยๆในขณะนี้เลยแหละค่ะสำหรับเรื่องห้วงฝันหวนคืนนะคะ ก็เป็นซีรีส์ที่คุณเฉินตูหลิงนั้นเป็นนางเอกเต็มตัวด้วยแล้วก็ร่วมงานกันกับโอ้โหดารานักแสดงที่ทำให้พวกเรารู้สึกโอ้ยสดชื่นนะคะ <laughs> หล่อค่ะรอนะคะ หน้าตาดีแล้วก็ผู้หญิงก็สวยด้วยนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะก็เวลาที่โปรโมทก็ยังพูดกันอยู่ว่าเป็นฝีมือผู้กำกับของคุณกัวจิงหมิงนั่นเองค่ะนำแสดงโดยคุณเฉินตูหลิงนะคะแล้วก็คุณโฮหมิงฮาวรวมทั้งนักแสดงท่านอื่นๆยังมีนักแสดงรับเชิญพิเศษไม่ว่าจะเป็นคุณเผิงเซียวรันคุณกูลี่นาจามาด้วยคุณเฉิงเล่ยก็มาด้วยเช่นเดียวกันนะคะคุณเฉินตูหลิงนั้นนะคะในรอบสองปีที่ผ่านมาก็เธอปรากฏตัวอยู่ในซีรีส์สิบเอ็ดเรื่องด้วยกันนะคะตบมือเลยค่ะก็ถือได้ว่าเป็นผู้หญิงที่สวยนะคะแล้วก็สามารถจะเล่นได้ทุกบทบาทเลยนะคะแต่ว่าก็มีหลายท่านเนาะก็จะบอกว่าคุณเฉินตูหลิงให้ความรู้สึกเหมือนเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างจะอ่อนโยนแล้วก็อ่อนแอด้วยนะคะรู้สึกแบบแค่แค่มองเข้าไปเนี่ยเหมือนว่าเป็นผู้หญิงที่มีความสวยงามแต่ว่าการเคลื่อนไหวน่าจะมีความแบบดูดูแล้วเชื่องช้าเออเพื่อนๆลองดู ลองดูรูปของคุณเฉินตูหลิงซิเพื่อนๆรู้สึกว่าเออมองดูเธอแล้วเหมือนเธอจะช้าๆไหมอะไรแบบนี้นะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะด้วยการที่ได้แสดงแบบจีนคอสตูมโบราณมาหลายๆเรื่องเนี่ยเธอสามารถจะเข้าได้กับชุดเครื่องแต่งกายแล้วก็การทำทรงผมนะคะได้ในทุกๆเรื่องเลยนะคะเรามาดูประวัติของคุณเฉินตูหลิงกันดีกว่านะคะหวานก็ไปหามาค่ะอันนี้ก็มาจาก หนึ่งหกสาม ดอท คอม Forum Entertainment นะคะคุณเฉินตูหลิงนะคะเกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ค่ะขณะเรียนในมหาวิทยาลัยนะคะเธอก็ได้รับความนิยมอย่างรวดเร็วนะคะเธอก็เป็นดาวมหาวิทยาลัยด้วยนะคะแล้วก็รูปถ่ายติดบัตรเรียกได้ว่าสวยใสไร้เดียงสาค่ะเธอสวยมากๆเลยนะคะก็มีได้รับคำชมว่าใครเห็นรูปติดบัตรนักศึกษาของคุณเฉินตูหลิงจะต้องหลงรักเธอกันทุกคนค่ะสวยที่สุดในแบบที่เด็กผู้หญิงจีนนั้นที่เขาได้รับคำชมว่าสวยคือเด็กผู้หญิงที่หน้าตาเรียวๆรูปไข่แบบคุณเฉินตูหลิงนี่แหละนะคะแล้วหลังจากนั้นเป็นต้นมานะคะก็ได้รับการผลักดันให้เข้าวงการบันเทิงค่ะดังนั้นแล้วในปี สองพันสิบสี่ นะคะมาจนได้ค่ะคุณเฉินตูหลิงนั้นยังเรียนอยู่เลยนะคะแต่ว่าได้รับการสนับสนุนจากคุณซูโยเผิงค่ะให้มาแสดงในบทของจั่วเอ๋อนะคะก็ณจุดนี้เธอเริ่มการแสดงโดยที่เป็นเด็กหญิงเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆที่มีความพิการทางหูนะคะคือหูซ้ายนั้นเป็นหูหนวกนั่นเองค่ะก็ในในเรื่องก็ถือได้ว่าเป็นการเริ่มต้นโอ้โหบท <laughs> บทก็ถือว่าเออมีความน่าท้าทายมาตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะคะหลังจากที่ออกฉายไปนะคะก็คุณเฉินตูหลิงนี่ก็ได้รับความนิยมอย่างรวดเร็วเลยแล้วก็ดึงดูดความสนใจของผู้คนที่ได้ได้เห็นหน้าเธอผ่านทางหน้าจอนะคะนอกจากนี้แล้วนะคะในภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะก็คือ Box Office สะสมนั้นก็คือทำรายได้ สี่ร้อยแปดสิบสี่ ล้านหยวนด้วยกันค่ะก็สำหรับนักแสดงหน้าใหม่ซึ่งมีส่วนร่วมในภาพยนตร์เรื่องนี้อย่างคุณเฉินตูหลิงนะคะก็ถือได้ว่าเธอก็ได้รับอานิสงส์ไปด้วยถือว่าเธออยู่ในภาพยนตร์ที่แบบทำเงินนะคะทำเงินค่ะแต่ว่าสิ่งนี้ก็ยังไม่ใช่แบบว่าจุดที่ทำให้คุณเฉินตูหลิงขึ้นมาสู่จุดสูงสุดเพราะมันเพิ่งเริ่มต้นเองเพื่อนๆ สองพันสิบสี่ นะคะก็ยังมีเรื่องราวที่พอความดังมันมาปุ๊บนะคะก็จะมีกระแสหลายอย่างค่ะมีเรื่องของการ พูดถึงเป็นกระแสร้องเรียนในหลายๆเรื่องด้วยนะคะก็คือมีข่าวว่าคุณเฉินตูหลิงนั้นเป็นสาวแบบเอ่อ material girl เป็นสาวที่ติดวัตถุนิยมนะคะชอบใช้ของแบรนด์เนมนะคะใส่เครื่องประดับมีแบบสิ้นเปลืองเป็นสาวสิ้นเปลืองอะไรแบบนี้นะคะนั่นก็เป็นในช่วงหนึ่งนะคะซึ่งอาจจะเป็นที่ไอ้นี่หรือเปล่าเพื่อนๆคือฐานะทางบ้านของคุณเฉินตูหลิงเขาก็ดีไงเพราะฉะนั้นเขาอาจจะมีกินมีใช้แล้วก็ของที่เขาใช้อยู่มันเป็นเรื่องราวปกติในชีวิตเขาหรือเปล่าคือณจุดนี้เรื่องฐานะไม่ได้มีไม่ได้มีบอกไว้ในเนื้อความจากหนึ่งหกสามนะคะเพื่อนๆแต่พวกเราคงคงจะเข้าใจดีอ่ะเพราะในเมืองไทยเองนะคะอย่างแบบอย่างผู้ปกครองบางท่านเขามีศักยภาพในการที่จะให้ลูกๆของเขาใช้ในส่วนที่เป็นแบรนด์เนมหรืออะไรแบบนี้เราก็จะเห็นว่าตั้งแต่เรียนมหาวิทยาลัยเพื่อนเราบางคนเขาก็ใช้กันก็มีเยอะแยะไปนะคะแต่ว่าอาจจะเป็นที่แบบที่แบบสังคมจีนเขาไม่ได้แบบจะมามาเอออวยแล้วก็ให้อะไรที่เป็นคำชมมากนักกับคนที่ที่ชอบใช้แบรนด์เนมอะไรแบบนี้หรือเปล่าอาจจะเป็นเรื่องของค่านิยมนะคะเพื่อนๆก็เลยทำให้กลายเป็นกลายเป็นเรื่องที่ที่สามารถใช้คำเรียกได้ว่าโดนร้องเรียนในเรื่องนี้แต่ว่าหลังจากนั้นนะคะคุณเฉินตูหลิงเองก็มีการพัฒนาขึ้นนะเพื่อนๆก็คือหลังจากที่รู้ว่าสังคมไม่ชอบณจุดนี้นะคะคือสังคมจีนไม่ชอบเนี่ยเธอก็ไม่ได้ถ่ายรูปอะไรที่ที่จะต้องหิ้วแบรนด์เนมหรือว่าที่จะต้องใส่เครื่องประดับเยอะๆแล้วนะคะเธอก็ทำตัวธรรมดาธรรมดาเพราะฉะนั้นรูปถ่ายนะคะหลังจากที่มีภาพยนตร์ออกไปแล้วเนี่ยต่อมาพอเข้ามาสู่วงการซีรีส์ก็เลยเลยไม่ได้เห็นเธอนั้นถือแบบแบรนด์เนมแบบแล้วก็โปะพวกเครื่องประดับอะไรลงไปเยอะนักนะคะก็เอาเป็นว่าเธอได้รับการสนับสนุนนะคะอยู่ในวงการบันเทิงมาเป็นอย่างดีเลยค่ะแล้วก็อย่างที่พวกเราบอกนะคะว่าโอกาสที่จะแบบได้รับความนิยมนะคะมาเรื่อยๆก็คือจะต้องมีผลงานปรากฏสู่สายตานั่นเองนะคะนั่นก็คือคุณเฉินตูหลิงเองก็ได้รับโอกาสนะคะในการที่จะมีซีนแล้วก็ได้ on air ออกมาพร้อมซีรีส์ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆนะคะหรือไม่ก็พระเอกนางเอกดีๆพวกเราก็จะได้เห็น ดารานะคะสนับสนุนดาราสมทบที่ชื่อว่าเฉินตูหลิงเนี่ยอยู่ในหลายๆเรื่องนั่นเองค่ะทุกคนก็มีแผลหมดนะคะ คุณเฉินตูหลิงเองในช่วงที่แบบเออแสดงมาเนี่ยก็โดนวิพากษ์วิจารณ์มาทั้งบทบาทการแสดงนะคะ แข็งบ้างอะไรบ้าง แต่ก็เป็นปกตินะเพื่อนๆก็คือเข้ามาแรกๆ <laughs> เข้ามาแรกๆจะเอาอะไรมากมายนะคะ เอาล่ะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามพอได้พัฒนามาเรื่อยๆเรื่อยๆเล่นเยอะๆเยอะๆนะคะ จากการที่เป็นนักแสดงในฐานะที่ยังไม่เป็นมืออาชีพมาก่อนเนี่ยก็พยายามมากขึ้นมากขึ้น แล้วก็ค้นหาทักษะนะคะของตัวเองนะคะ แล้วก็เรียนเสริมด้วยเรียนเพิ่มทางด้านสายการแสดงเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ทำให้มีการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดเลยละค่ะคือคุณเฉินตูหลิงนะคะ จะมีอยู่ช่วงหนึ่งอ่ะที่โดนคำวิพากษ์วิจารณ์ เรียกได้ว่าโดนด่าเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ทีนี้คนที่พาคุณเฉินตูหลิงเข้ามาในแวดวงของซีรีส์นะคะ คนแรกๆก็จะเป็นอย่างคุณเล่าฉัวม่านนะคะ คือคุณเล่าฉัวม่านเนี่ยก็เคยเปิดเผยต่อสาธารณะคือให้สัมภาษณ์กับทางนักข่าวด้วยนะคะ ในช่วงที่คุณเฉินตูหลิงมีข่าวแบบโดนด่าเยอะๆอะไรแบบนี้ว่าเธอแสดงอะไรเป็นก้อนหินเหรอแข็งอะไรมากๆเลยอะไรเงี้ยนะคะ คือเธอก็บอกว่าเออเนี่ย แบบเป็นความเป็นความผิดพลาดของตัวเธอเองก็คือเล่าชัวหมันเนี่ยก็คือบอกว่าตัวตัวของเธอผิดพลาดเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าเฉินตูหลิงยังคงแบบว่าเป็นนักศึกษาปกติที่ไม่ได้เข้าวงการบันเทิงเนี่ยเธอก็คงไม่ต้องมาผ่านมรสุมไม่ต้องมาถูกดุไม่ต้องมาถูกดุถูกด่าจากสาธารณชนแบบแบบแบบทุกคนแบบนี้นะคะว่าไม่มีความสามารถทางการแสดงอะไรแบบนี้คือเธอก็มาแสดงความเสียใจนั่นเองค่ะแต่ว่านะคะมันก็เป็นอย่างนี้แหละชีวิตคนเรามันต้องเผชิญนะคะเผชิญกับเรื่องราวจุดนี้มาก่อนแล้วก็มันผ่านจุดนั้นมาแล้วเนาะคุณเฉินตูหลิงของพวกเราตอนนี้ก็มายืนแล้วนะคะ <laughs> ถึงแม้ว่าจะยังไม่แถวหน้าแต่ว่าก็มาเรื่อยๆนะคะมาหลายๆปีเก็บประสบการณ์มาเรื่อยๆค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะก็กลายเป็นว่าคุณเล่าฉัวม่านนั้นก็ได้รับคำชมเชยเป็นอย่างยิ่งเลยว่าเป็นผู้ที่มีเป็นแมวมองที่เก่งมีสายตาวิสัยทัศน์ที่ยอดเยี่ยมนะคะที่ได้พบเฉินตูหลิงแล้วก็ดึงเข้ามาในวงการละครวงการซีรีส์อย่างเงี้ยเพราะว่าหน้าตาของคุณเฉินตูหลิงเป็นแนวแบบนางเอกจีนแบบคลาสสิกนะคะเพื่อนๆหนทางเริ่มต้นนั้นนะคะการแสดงของเธอนั้นแบบในทุกๆด้านไม่ได้โดดเด่นอะไรเลยแต่ว่ามันก็พัฒนาแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีมากยิ่งขึ้นอย่างเรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยกว่าจะมาถึงวันนี้นะคะเฉินตูหลิงเองก็โดนมาเยอะเช่นเดียวกันค่ะบทร้ายก็เคยเล่นมาแล้วนะคะบทเศร้าก็เคยเล่นมาแล้วนะคะแล้วก็บทแม่นะคะเพื่อนๆจำได้ไหมรับบทเป็นอิ่นจือวี่นะคะนั่นก็เป็นบทแม่เคยรับมาแล้วแต่ที่ยังไม่เคยเล่นคือบทยายกับบทย่านะคะเพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่าประสบการณ์ของคุณเฉินตูหลิงนั้นสัมผัสมาในทุกๆบทแล้วนะคะต่อไปนี้ก็หวังว่าจะเป็นวันที่ฟ้าเปิดนะคะแล้วก็ สร้างโอกาสให้กับคุณเฉินตูหลิงได้รับโปรเจกต์ดีๆนะคะซีรีส์ที่แบบได้คู่กับพระเอกดีๆแล้วก็บทละครเลิศๆนะคะก็จะได้แบบเก็บสะสมแล้วก็ปลูกฝังทักษะการแสดงของเธออย่างเป็นระบบระเบียบนั่นเองค่ะแล้วก็ความอ่อนน้อมถ่อมตนเนาะแล้วก็กลยุทธ์ในการตอบคำถามนะคะคุณเฉินตูหลิงเป็นดาราอีกคนหนึ่งที่ตอบคำถามแบบมีการเตรียมตัวมาพร้อมนะคะถือได้ว่าเลิศค่ะกลยุทธ์ในการตอบคำถามนั้นดีนะคะเอาละค่ะพวกเราก็ให้กำลังใจแล้วกันนะคะเราเห็นเธอบ่อยๆแล้วก็เอ็นดูไปเอง <laughs> เอาละค่ะท่านใดที่ชอบนะคะคุณเฉินตูหลิงบ้างเอ่ยนะคะชอบเธอตรงไหนอะไรยังไงจำเธอได้จากเรื่องอะไรก็มาพูดคุยกันได้ผ่านคอมเมนต์นะคะมีไหมเอ่ยเฉินตูหลิงไทยแลนด์นะคะแฟนคลับมาหรือยังเอ่ยนะคะก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงนะคะสวัสดีค่ะ